ตอนที่สามสิบหก หรือจะไปหาอาจารย์ข้าเพื่อเรียกร้องข้ากันล่ะ ฮะ เจ้านี่ช่างอวดดีเสียเหลือเกิน ข้าขอเตือนเจ้ายอมรักษาให้ข้าแต่โดยดี ไม่อย่างนั้นข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็น เอ๊ะ ส่งสัญญาณให้หยุด อืมอืม คนที่ข้าล่วงเกินก็มีไม่น้อย เจ้ากลับไปเถอะ อีกอย่าง จือพ่อ เจ้าคิดจะทำอะไร เจ้าเป่าประกาศข่าวลือเกี่ยวกับข้า ไม่คิดว่าต้องเตรียมหลักฐานไว้สักหน่อยหรือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ข้ามีให้เจ้าไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ ฮะ เจ้า เจ้าอย่าเข้ามานะ ว้าย ช่วยด้วยท่านพ่อ จวนตระกูลเชียว ท่านทั้งสองวางใจ ข้าได้ส่งคนไปที่เกาะไหหนานเพื่อเจรจากับหมอพิษแล้ว เขารับปากว่าจะรักษาให้เฟยเอ๋อ เช่นนั้นก็ลำบากท่านอ๋องช่วยดูแลนางด้วย จือพ่อคนเนรคุณ เห็นคนใกล้ตายแต่กลับไม่ช่วยเหลือ เจ้ามันไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขหุบเขา ไม่คู่ควรที่จะเป็นประมุขหุบเขา ต้องขับไล่นางออกจากหุบเขา ขับไล่นางออกจากหุบเขา เฮ้ย คุณหนูไปนั่น ได้ช่วยข้าเพิ่มค่าความโกรธแค้น แล้วตัวเองก็ไปหลบซ่อน เซียวลู่เฟินเล่นเกมซ่อนหา แล้วเมื่อไหร่ข้าจะสำเร็จภารกิจสักทีละเนี่ย ไม่คู่ควรเป็นประมุขหุบเขา ขับไล่ออกจากหุบเขา คุณหนูเกิดเรื่องขึ้นด้านนอกเจ้าค่ะ ไปเหยียนดันไปปลุกระดมสิ่งของหุบเขาให้ต่อต้านท่าน แม้แต่ผู้ที่อยู่ที่ประตูเมืองวันนั้นก็มาร่วมยุยงด้วย พวกศิษย์ทรยศพวกนี้ ตอนที่ท่านประมุขคนก่อนอยู่ก็ไม่รักดีอยู่แล้ว คุณหนูพวกเรากลับไปหุบเขากันเถอะเจ้าค่ะ กลับไปเก็บกดทำความสะอาดสักหน่อย ให้พวกนั้น ให้พวกมันยอมซิโรราบ ฮ่า เฮ้ย เจ้าไปให้ถูกพวกมันเหยียบตายได้ไง จะว่าไปคนที่หุบเขาผีต่างก็ซับซ้อนเข้าใจยากอยู่แล้ว เจ้าคิดว่าไปเยียนดานแค่คนเดียวจะสามารถทำเรื่องเช่นนี้ได้อย่างนั้นหรือ ฮะ คุณหนูหมายความว่ามีคนอื่นอยู่เบื้องหลังหรือเจ้าคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้แม่นางจือพ่อจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าข้าช่วยท่านจัดการปัญหาได้ ท่านพอจะให้เกียรติรักษาข้าได้หรือไม่ ไม่คู่ควรเป็นประมุขหุบเขาออกไปจากหุบเขา ถ้าข้าบอกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าล่ะ เจ้าพอจะให้เกียรติไปตายไกลๆข้าได้หรือไม่ วันนี้อากาศเหมาะแก่การรักษา พูดเรื่องตายมันออกจะทำลายบรรยากาศไปหน่อยไหม ฮะ ท่านว่ายังไง ท่านประมุข งาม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 เออ ข้าไม่ได้มาแย่งเจ้ากินสักหน่อย ฮะ ข้าว่ามันเหมาะที่จะฆ่าคนซะมากกว่า เอ๊ะ ถ้ายังจะมาวุ่นวายกับข้าเอง ข้าได้ฆ่าเจ้าจริงๆแน่ เออ ไม่ว่าเจ้าจะปฏิเสธข้าอีกกี่พันกี่หมื่นครั้ง ข้าก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด หนวกหูจะตายชัด พวกเจ้าคิดว่าแหกปากไวๆแล้วมันมีประโยชน์งั้นเหรอ ฮะ ไม่พอใจก็มาสู้กับข้านี่ เออ เออ